ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น เจ็ด ค่ำ เดือน เก้า ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จที่คุณได้อดทนอุตสาหะมา บางคนจะได้เปิดกิจการใหม่ตามแผนที่วางไว้ คุณมีไฟและภาคภูมิใจในตนเองค่ะ การเงิน การเงินอาจจะต้องทำใจสักหน่อย เพราะต้องชักหน้าให้ถึงหลัง อาจจะไม่พอใช้จ่ายได้ แต่ก็ไม่หนักใจมาก เพราะจะมีรายได้เข้ามาพอให้คุณรู้สึกว่าไม่หนักจนเกินไป การเข้าหุ้นลงทุนกับเพื่อน จะมีเกณฑ์สร้างรายได้ให้กับคุณได้เพิ่มขึ้นในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว อย่าคาดหวังอะไรกับความรักมากนัก เพราะมันมักจะทำร้ายจิตใจคุณมากกว่าที่จะเป็นความสุข คุณช่างวิตกกังวลและคิดมากจนซึมเศร้า เพราะความรักที่ไม่สมดังใจ ซึ่งในบางกรณีอาจจะเป็นการตีโพยตีพายมากจนเกินไป ทั้งที่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเลย สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟัง และเคารพรัก เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน อาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆตามที่ตั้งใจไว้ ความกระตือรือร้นของคุณจะมีมากขึ้น มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวขึ้น งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การติดต่อใช้ connection หรือการเดินทาง จะก้าวหน้าและโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ การเงิน วันนี้ให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ เพราะมีเกณฑ์เสียเงินสูง ให้ถือเคล็ดเสียเงินไปกับการทำบุญ ดีกว่าเสียเพราะอย่างอื่น บางคนจะสามารถปลดหนี้ได้สำเร็จ วันนี้ต้องระวังการถูกหลอกให้เสียเงิน ซื้อของชิ้นใหญ่ ระวังถูกย้อมแมวขายให้เจ็บใจ ความรักและครอบครัว คุณจริงจังกับความรักจนเกินไป หวังไว้สูง และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ได้ตามหวัง คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีบุคลิกเข้มแข็งและกล้าหาญ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เขาจะมีอำนาจเหนือคุณในทันที ส่วนครอบครัวให้ลดความจริงจังในกฎระเบียบลงบ้าง จะช่วยให้บรรยากาศในครอบครัวดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณทุ่มเทและมีวิสัยทัศน์ที่ดีในด้านการงาน ทำให้วันนี้คุณจะโดดเด่นในการตัดสินใจ ที่แสดงภาวะความเป็นผู้นำ จะได้รับมอบหมายงานที่ยาก และต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ซึ่งคุณจะทำได้ดี งานราชการ ทหาร ตำรวจ จะก้าวหน้าเป็นอย่างมาก การเงิน การใช้จ่ายเงินในวันนี้จะถูกเอาเปรียบ ให้ระมัดระวังคนที่เอ่ยปากเรื่องการลงทุน หรือหยิบยืมเงินในวันนี้ ขอให้หลีกเลี่ยง เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกชักดาบ และถูกโกงได้ เงินหายากไม่ควรเสียไปด้วยการถูกโกง ความรักและครอบครัว คุณไม่เหน็ดเหนื่อยที่จะต้องตามตื้อ รู้สึกท้าทาย และอยากจะเอาชนะใจเขาให้ได้ คนโสดวันนี้ฮึกเหิมเป็นพิเศษในการจีบ ส่วนคนมีครอบครัว ให้ระวังสุขภาพของคนในครอบครัวที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมากเกินไปได้ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ให้ระวังผู้หญิงที่ฉลาดแกมโกงและมักจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ ระวังการถูกเอาเปรียบ อิจฉาจากบุคคลลักษณะดังที่กล่าวมา ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่คุณต้องตอบโต้อะไรรุนแรง แค่ระวังไม่ให้ถูกตัดหน้า เอาความดีในงานที่คุณทำไป หรือไม่ให้เสียงานที่ทำอยู่ เพราะถูกเอาเปรียบได้ การเงิน การเงินเริ่มเข้าที่เข้าทาง คุณผ่อนคลายกับหนี้สินที่สามารถปลดออกไปได้อีกเปราะ และเริ่มคิดหาวิธีใหม่ๆในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีก วันนี้ถึงแม้เงินจะหาได้ไม่ง่ายนัก แต่ก็ไม่ยากเกินไป คุณมีความพยายามดี และมักจะมีโชคทางการเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว ระวังรักซ้อน ความหวาดระแวงในเรื่องความซื่อสัตย์ของคนรัก คุณจะคิดมากกว่าปกติ กลัวเขาจะมีใจเป็นอื่น บางคนที่เจ้าชู้หนัก ก็มักจะเลือกไม่ได้ และถูกจับได้ไล่ทันในที่สุด คนโสด อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดแสนหวาน ให้ดูกันให้นานๆก่อนตัดสินใจค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานเดิมๆ ดูเหมือนจะไม่รุ่งซะแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะผันตัวเองจากการทำงานแบบเดิมๆ เพื่อเริ่มงานใหม่ แต่บางคนก็อาจต้องให้ถูกออกจากงาน เพราะปิดกิจการได้ เตรียมรับกับความเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ การเงิน คนที่ทำงานประจำหรือรับจ้างทั่วไป มีเกณฑ์ได้รับการปรับเพิ่มเงินเดือน ค่าจ้าง หรือได้เริ่มงานใหม่ที่สร้างรายได้สูงขึ้น วันนี้หาเงินง่ายขึ้น แต่ก็ให้ระวังการใช้จ่ายส่วนตัวในเรื่องไม่จำเป็น อย่าเพิ่งชะล่าใจในเรื่องการเงินนะคะ ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักที่แสนหวาน เป็นรักแรกพบที่จะเกิดความก่อเกี่ยว ผูกพันทางจิตใจอย่างแนบแน่นในเวลาไม่นาน คุณจะโหยหากันและกันอย่างมาก ส่วนคู่รัก ครอบครัว มีความสุข อิ่มเอมใจ ความสัมพันธ์ทางกายและใจ สุขสมดีมากค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน หากคุณทำอาชีพสีเทา เปิดบ่อน ค้าขายอาวุธ เปิดสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรี ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ วันนี้คุณจะไม่ยอมคน รู้สึกทะเยอทะยาน อยากก้าวไปให้ไกลกว่าผู้อื่น ระวังจะเหนื่อยเปล่า ควรตั้งสติให้ดีในการทำงาน และเลือกที่จะใช้ความขยันและความดีมากกว่าที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมดีกว่าค่ะ การเงิน งานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศจะทำรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษ คุณมีเกณฑ์ชนะการแข่งขันที่มีผลรางวัลเป็นเงิน หรือทรัพย์สินที่มีค่า คุณจะโดดเด่นในการสร้างรายได้ แต่ก็จะจ่ายเยอะ เพราะค่อนข้างมือเติบ ยังไงก็แบ่งเก็บออมด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับคนรัก หรือได้พบรักในที่ทำงาน คนโสดจะพบคนที่ถูกใจจากการแนะนำของญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท ในด้านครอบครัวจะมีการเฉลิมฉลองในเรื่องมงคล หรือได้พบปะกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาลอ่อน เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวารและชัยชนะ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน อาจจะต้องมีการย้ายงาน หรือย้ายสถานที่ทำงาน หรือย้ายสถานที่ทำงาน บางคนจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ เช่น ปรับโต๊ะทำงานเป็นต้น คุณมักจะหงุดหงิดง่ายในงานที่ทำ วันนี้ต้องใจเย็น และรู้จักปรับตัวจึงจะดีค่ะ การเงิน วันนี้จะมีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณทางด้านการเงินเป็นอย่างดี ทำให้คุณพออุ่นใจได้บ้าง ใครที่ทำเรื่องกู้กับสถาบันการเงิน วันนี้ให้เข้าไปเร่งรัดธุรกรรมดังกล่าว จะได้ผลที่ดีตามมาค่ะ งานประเภทนายหน้า หรืองานที่เกี่ยวกับการธนาคาร จะทำรายได้ให้คุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ระมัดระวังสุขภาพของคนในครอบครัวที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน คู่รักที่มีปัญหามานาน อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแยกกันอยู่ ส่วนคนโสด ระวังคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในวันนี้ จะเป็นคนที่คิดเหยียบเรือสองแคม สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณทำงานหนักและผลที่ได้รับก็คุ้มค่า จะมีเงินจำนวนมากที่มาจากความพยายาม ความอุตสาหะของคุณ เข้ามาในระบบการเงินของคุณ หากจะลงทุนอะไรในวันนี้ต้องใช้เงินทุนสูง เพื่อผลกำไรที่สูง การเงิน เงินลื่นไหล เข้ามาก จ่ายมาก แต่ก็ถือว่าคล่องมือและโดดเด่น คุณบริหารเงินได้ดี แต่ก็ควรระวังความรอบคอบด้านบัญชีไว้ด้วยนะคะ งานที่เกี่ยวกับการวิ่งเต้น แฟรนไชส์ต่างๆ ทำเงินได้มากเป็นพิเศษ ทั้งยังได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทางด้านการเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้อาจมีคนเพศเดียวกันเข้ามาสนใจคุณ หากคุณยังโสดจะมีเสน่ห์มาก ทั้งยังอาจจะได้รู้รสนิยมทางเพศที่แท้จริงของตนเองอีกด้วย คนมีครอบครัวอบอุ่นใจ เพราะผู้ใหญ่ในบ้านเมตตาช่วยเหลือให้ความรักเป็นอย่างดี สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ